ปื๊ดพี่น้องนี่คะน้าครับผม ป๊าดครับพี่น้องครับคะน้าครับผม คะน้าลอยฟ้าครับ เบิ่งครับพี่น้องครับผม งามคักงามแน่ครับพี่น้องครับผม ผักคะน้าลอยฟ้าสวนพี่ทิพย์เบลเยียมนะครับผมพี่น้องนะครับผม ผู้ใดว่าท่านได้มาลองกับมาลองนะครับปลอดสารพิษครับพี่น้องครับผม มาตรฐานเกษตรกรนะครับ เอาโครงการเกษตรกรระดับยุโรปครับพี่น้องครับผมนี่ครับผม โอ้โหนะครับผมมีก็สิมีประมาณสี่หาแถวครับ โอ้โหพี่น้องครับผม ปื๊ดนะครับผมปื๊ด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 คะน้าครับผมปื๊ด คะน้านะครับผมของแท้นะครับไร่พี่ทิพย์โอ้โห ป๊าดพี่น้องนะครับนี่แหละครับผม การปลูกคะน้านะครับของคนไทยในเบลเยียมนะครับนั่นก็คือ สวนพี่ทิพย์ของเราครับพี่น้องครับปีนี้ วิวัฒนาการใหม่ครับ เอาจากใต้ดิน จากพื้นดินขึ้นมาบนดินครับปีนี้ ลอยฟ้านะครับพอดีของการปลูกบนดินก็คือ นะครับผม มันสิไม่มีดินติดกับต้นคะน้าครับพี่น้องครับผมสามารถไปประกอบอาหารและก็ล่างในการทำอาหารง่ายขึ้นครับพี่น้อง นี่ก็คือ คะน้านะครับผม ที่ไร่นะครับสวนผัก ไทยในเบลเยียมก็คือสวนผักพี่ทิพย์ครับพี่น้อง อ่าผู้ใดสนใจนะครับเด้ออยาก มานำไปบริโภคประกอบอาหารก็ ติดต่อเข้ามาได้ครับพี่น้องทางเยอรมันเบลเยียม ฮอลแลนด์ฝรั่งเศสนะครับประเทศใกล้เคียงนะครับลักเซมเบิร์ก กะแวะมาเอาไปได้พี่น้องนะครับผมนะครับทางสวนว่าสามารถส่งให้ได้พี่น้องเด้อสามารถโทรมาสั่งออเดอร์แล้วเข้ามารับได้เลยนะครับผม นี่นะครับโอ้โหพี่น้องนะครับออนซ่อนหลายครับพี่น้อง สวนคะน้าไทยนะครับในเบลเยียมคะน้านวัตกรรมใหม่นะครับคะน้าลอยฟ้าครับพี่น้องนะครับ สูงจากพื้นดินมากกับประมาณ นี่ครับผม ประมาณแปดสิบเส้นครับผมแปดสิบเส้นใดนะครับเนาะ นี่ครับ คะน้านะครับผมโอ้โหนะครับผม นี่แหละครับพี่น้องงามๆครับ นี่นะครับเด้อ ผู้ใดชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องต้นรักนะครับพี่น้องนะครับ สาระดีๆนะครับของคนไทยในต่างแดนนะว่าฝากพี่ฝากน้องครับผม นี่นะครับเด้อนี่สำหรับชาวเกษตรกร หรือท่านที่อยู่เมืองไทยนะครับอยากนำไป พัฒนาต่อยอดนะครับแบบนี้ก็ได้เช่นกันครับแต่อันนี้เพิ่นปลูกใน โรงเรือนนะครับ มีการปรับอุณหภูมินะครับ นี่แหละครับสุดยอดเลยครับผัก คะน้านะครับผมนี่คือคะน้านะครับ นี่ครับถือว่าประสบความสำเร็จครับในการปลูกนะครับนี่ครับนี่ก็เป็นระยะร่อง นี่นะครับระยะต้นกกต้นคะน้าครับผมนี่ นี่นะครับ นี่ครับผม สุดยอดครับ นี่นะครับสุดยอดดีๆครับพี่น้อง นี่ครับ ภายในสวนก็จะมีผักต่างๆมากมายพี่น้องนะครับไม่ว่าจะเป็นผักชี ผักชี ต้นหอมนะครับ นี่ครับ คะน้าไทยในเบลเยียมนะครับผม